เร็วขึ้นเยอะเลยฮะ เออ <laughs> เออน่ากลัวเป็นบ้าเลย อย่าเข้ามานะ คมเวท กำลังระเบิดตัว เหรอ ระบบค่าแซน-10ค่าแซนปัจจุบัน 90/100 เมื่อค่าแซนเหลือศูนย์จะตกสู่สภาวะคลุ้มคลั่งไม่อาจย้อนกลับ กรุณาระมัดระวังด้วย กลายเป็นฉากทำลายเสียงเพียกจากคูดเฉยเลย เราคงต้องดูผลลัพธ์ของพระจันทร์โลหิตให้มากจริงๆ ทั้งการโจมตีทั้งพลังกล้ามเนื้อของพวกมันเพิ่มขึ้นมาเยอะมาก แถมเพิ่มค่าแซนเข้ามาอีกด้วย คมเวท ฝนดาบ ต้องระวังกว่านี้ซะแล้ว แถบสถานะ ค่าแซน 60/100 พลังเวท 20% ให้ใช้แต่เวทอย่างเดียวโคตรเหนื่อยเลย พลังฟื้นฟูไม่ทัน ไอ้ค่าแสนอะไรนี่ก็เริ่มทำให้สติหลุดแล้วด้วย อีกตั้งนานกว่าจะได้เจอบอส หา ยังอีกอย่างนั้นเหรอ ยังไม่หมดอีกเหรอ ผีดิบยักษ์ระดับ 82 ขั้นสูง ฉันว่าจะใช้ความสามารถล้วนๆแท้ๆ แต่แกบีบให้ฉันโกงเองนะ หินเรียกวิญญาณระดับตำนาน วิญญาณหมาป่าจันทาธมิน วิญญาณหมาป่าจันทาธมินระดับ 125 เซี่ยววิส่งกับเป็นวิญญาณอัญเชิญระดับตำนาน ใช้ในอาณาเขตลับระดับแพลทินัมถือว่าดูถูกพวกมันนะเนี่ย เข้ามานี่สิ โชคดีที่สัตว์อัญเชิญไม่มีปัญหาเรื่องเจ้านาย ได้ผู้ช่วยระดับนี้ต่อให้ดวลกับทีมสำรวจลับตัวเป็นๆก็ไม่มีอะไรจะต้องกลัวแล้ว ถึงจะเป็นการทำลายความสมดุลของเกมไปสักหน่อยแต่มันก็ช่วยไม่ได้แฮะ จะเริ่มถล่มแล้วนะ น่าจะที่นี่แหละ ห้องของมอสซ่อนอยู่ซะลึกเลยแฮะ งั้นก็เข้าไปสำรวจกันเลย
บรรพบุรุษทั้งหลาย ข้าพเจ้ามีความผิด
โอ้ มี story ให้ดูด้วยเหรอ
ข้าพเจ้าบาปหนา ฆ่าสัตว์ตัดชีวิตมากมายเกินไป แต่วันนี้ข้าพเจ้า ข้าพเจ้า ข้าพเจ้าจะฆ่าขึ้นให้มากอีก ฮ่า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 
เอฟเฟกต์พระจันทร์โลหิต ผีกินคน บอสระดับ 90 เผ่าพันธุ์ undead
อ้า
อย่าเพิ่งฆ่ามันนะ เหลือไว้ให้ฉันลงดาบสุดท้ายด้วย ดูระดับนี่สิ อีกนิดเดียวก็จะเป็นบอส dungeon ระดับเพชรอยู่แล้ว เอฟเฟกต์พระจันทร์โลหิตนี่น่ากลัวจริงๆเลย ถ้าเกิดฉันไม่ได้เลี้ยงหมาไว้2ตัวคงแย่แน่ ยังไม่พอจริงๆแหละ ถ้าเกิดอยากทำภารกิจ 5 ดาวให้สมบูรณ์แบบต่อไปเรื่อยๆ แล้วต้องแข็งแกร่งกว่านี้ คุณได้สังหารบอสระดับ 90 เอฟเฟกต์พระจันทร์โลหิต ผีกินคน ได้รับค่าประสบการณ์ 98,322 ไอเทม drop แพลทินัม มีดสั้นวิญญาณ แพลทินัม แหวนผีไฟ แกนผลึกวิญญาณของผีกินคน ความเครียดแค้นของผีกินคน แนะนำไอเทม แกนผลึกวิญญาณของผีกินคน พลังวิญญาณปริมาณสูง สามารถใช้เป็นส่วนผสมยา หรือรับเข้าไปโดยตรงเพื่อเพิ่มคุณสมบัติจิตวิญญาณ เพิ่ม 80 แต้มถาวร ของระดับแพลทินัมสำหรับเรามันกระจอกเกินไปแล้ว อันนี้ยังพอใช้ได้ ถึงอย่างนั้นเพิ่มจิตวิญญาณแค่ 80 แต้มตอนนี้มันก็ยังถือว่าไม่เยอะเท่าไหร่แล้ว เก็บไว้เป็นวัตถุดิบทำยาน่าจะดีกว่าเยอะ เอาล่ะ ได้เวลาไปทำภารกิจต่อไปแล้ว ณ ด้านนอกคฤหาสน์ ไอ้พวกที่หลงเข้าไปในเคหะที่พังทลายมันยังไม่เสร็จอีกอย่างนั้นหรอ คงเหลือพวกขี้ขลาดที่กำลังซ่อนตัวอยู่แหละมั้งครับ คนทั่วไปรับมือกับเอฟเฟกต์ของพระจันทร์โลหิตที่ส่งผลต่อเคหะที่พังทลายไม่ไหวอยู่แล้ว มีแค่อัจฉริยะอย่างคุณหนูที่เคลียร์คนเดียวได้สบายๆ สิ่งที่ฉันต้องการได้ยินไม่ใช่คำพูดเลียก้นหมาไร้สาระพวกนี้ ข้างในนั้นมีกี่คนเป็นกิลด์ไหนเข้าไปนานเท่าไหร่แล้วนี่ต่างหากเล่าที่แกควรบอก ผมขอโทษ เข้าไปนานเท่าไหร่พอจะรู้ครับ ระยะเวลาจู่โจม dungeon ดำเนินการไปแล้วประมาณครึ่งชั่วโมง เท่าที่ถามกิลด์ระดับ A กับระดับ B ของเมืองเทียนหลิงทั้งหมดมา พวกเขาก็บอกว่าไม่ใช่คนของพวกเขา ดังนั้นสถานการณ์ก็เลยไม่แน่ชัดครับ เคหะที่พังทลายที่โดนผลกระทบจากพระจันทร์โลหิตมันแทบจะเป็น dungeon ระดับเพชรอยู่แล้วนะ ขนาดฉันยังต้องระวัง เจ้าพวกที่สาระแนเข้าไปน่าจะโดนสัตว์ประหลาดข้างในฉีกไส้หลุดหัวขาดกระจุยไปนานแล้วสิทำไมจนตอนนี้ก็ยังไม่ออกมาเลย มันเรื่องบ้าอะไรกันเนี่ย นั่นไง ประตูส่งตัวมีปฏิกิริยาแล้ว คนที่อยู่ข้างในกำลังออกมาครับ เฮ้ยเหนื่อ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 ยจะตายอยู่แล้ว ถึงจะเหนื่อยก็แค่เหนื่อยใจเท่านั้นแหละ เอ๊ะอะไรกันน่ะเฮ้อ นั่นมันทีมสำรวจลับไม่ใช่หรอ พวกเขามาที่นี่ได้ยังไง อย่าบอกนะว่ารู้ตัวตนของฉันแล้วยกพวกมายำฉันอย่างนั้นหรอ อะไรกัน หมอนี่เข้าไปคนเดียวอย่างนั้นหรอ แถมยังเด็กขนาดนี้อีก อะไรซูหยางอย่างนั้นหรอ เจ้านี่อีกแล้ว ดึกดื่นค่อนคืนมาสุมหัวทำอะไรกัน ก็แค่อาณาเขตระดับแพลทินัมเล็กๆ ไม่ถึงขั้นต้องให้ท่านทั้งหลายมาลุมดูแลขนาดนี้มั้ง โอ้ย ถามมาได้ไอ้หนู ไม่รู้หรือยังไงว่าวันนี้เป็นวันพระจันทร์โลหิตน่ะ วิ่งล่าเข้าไปคนเดียวแบบนั้นจะเอาชีวิตไปทิ้งอย่างนั้นเหรอคือว่าในนั้นก็น่าขนลุกจริงอะนะ แต่มันก็ไม่ได้หนักหนาถึงขนาดที่พี่ชายว่ามาหรอกมั้ง หน่อย แกยังไม่สำนึกอีกอย่างนั้นเหรอ ถ้าเกิดนายตายในนั้น ไม่รู้ว่าฉันจะโดนลงโทษยังไงบ้าง หุบปากและไสหัวไปซะ คุณหนูใหญ่เชิญครับเชิญ นายน่ะเหรอที่เคลียร์ dungeon นี้คนเดียวน่ะอ่ะฮะทำไมมีปัญหาอะไรหรือเปล่าล่ะ เคลียร์เคหาสน์ที่พังทลายในวันพระจันทร์โลหิตได้คนเดียวไม่เลวเลยนี่ ส่งแกนผลึกบอสมาให้ฉันซะ อยากได้เท่าไหร่ก็เสนอมาเลย เดี๋ยวนะเจ๊ เจ๊เป็นใครอ่ะ จู่ๆจะมาบอกว่าจะเอา ผมจะต้องให้ด้วยอย่างนั้นเหรอหน่อยไอเด็กนี่ นี่แกรู้ตัวหรือเปล่านะว่ากำลังคุยอยู่กับใคร ฉันไม่รู้หรอก เลยถามนี่ไงว่าเจ๊เขาเป็นใครน่ะ ไอคนไร้มารยาทแหกลูกตาของนายมาดูให้ดีๆซะ ผู้ที่ยืนอยู่เบื้องหน้านายคนนี้คือยอดอัจฉริยะที่อายุน้อยที่สุดในกิลด์นักฝึกอสูรโลก แก้วตาดวงใจของประมุขศาลาโพวิเดนยอดหญิงแห่งยุคที่หมื่นปีจะมีสักครั้งหนึ่ง คุณหนูใหญ่ลั่วหลิงเอ๋ยยังไงเล่า ส่วนแกน่ะ ไอคนไร้หัวนอนปลายเท้า กล้ามากนะที่กล้าปฏิเสธความเมตตาจากคุณหนู จงรับโทษทัณฑ์ไปซะ อาตา เธอน่ะเลิกทำตัวขายขำได้แล้ว เจนี่คือลูกสาวของหัวหน้าศาลาพวิเดนอย่างนั้นเหรอ งั้นก็เข้าใจแล้วว่าทำไมท่าทางหยิ่งยโสนัก มองคนอื่นอย่างกระเห็บ แต่ดูเหมือนว่าจะไม่ได้มาเพื่อหาเรื่องเราโดยเฉพาะ ไม่ทราบว่าคุณหนูใหญ่มีอะไรจะชี้แนะอย่างนั้นเหรอ ตอนแรกแค่ตั้งใจจะมาหาอาหารชั้นดีให้มากิน ไม่คิดว่าจะโดนนายแย่งไปก่อน หลายปีแล้วนะที่ไม่มีใครพูดกับฉันแบบนี้ ต้องยกนิ้วให้ความกล้าหาญของนายเลย เอางี้ไหมถ้าเกิดนายรอดอยู่ภายใต้กรงเล็บของเหยี่ยววิญญาณได้เกิน3 นาทีฉันจะถือว่าเรื่องของวันนี้ไม่เคยเกิดขึ้นเลยล่ะเหยี่ยววิญญาณระดับ90เดี๋ยวสิเอาแต่ใจเกินไปมั้งไม่สนหรอก เฮ้อกวนตีนใครไม่กวนดันเลือกกวนตีนคุณหนูใหญ่แกตายแน่ไม่เคลียร์ dungeon พระจันทร์โลหิตคนเดียวได้อย่างนั้นพลังที่แท้จริงของซูหยางไม่น่าจะต่ำกว่า turn ที่4นะคลื่นปีกศาสตร์วายุเจ้านกฮูกนี่เร็วไม่พอยังโจมตีระยะไกลได้ด้วยแค่ป้องกันเรื่อยๆต่อไปไม่ไหวหรอกว่าจะไม่แสดงความเท่แล้วเชียวช่วยไม่ได้แฮะเงาทมิฬเสพสังหาร เดี๋ยวนะมีดเล่มนั้นมัน เงาแยกเครื่องหมายมรณะ เฮ้ย ไหนยังไม่ถึง3 นาทีใช่ไหม นายกล้ามากนะที่ฆ่าสัตว์วิญญาณของฉันน่ะเธอบอกให้ฉันอยู่รอด3 นาทีแต่ไม่ได้บอกว่าห้ามฆ่ามันไม่ใช่เหรอใช้อำนาจกดหัวคนอื่นจนเคยตัวเกินไปมั้งเรื่องแค่นี้เลยรับไม่ได้นะฉันมีคำสาปต้องห้ามอยู่ในมือถ้าเกิดต้องสู้ขึ้นมาจริงๆแล้วก็ฉันไม่กลัวหรอกเมื่อกี้นายว่ายังไงนะดูถูกฉันอย่างนั้นเหรอ พลังของยายนี่แข็งแกร่งจริงแฮะ คุณหนูใหญ่เขามีสถานะพิเศษจะเปิดศึกไม่ได้นะครับฮะอะไรนะสถานะพิเศษหมายความว่ายังไงกันซูหยางเป็น VIP ของวิหารเทพ turn อาชีพกับสมาชิกโกแบ็กของพันธมิตรผู้จัดการใหญ่เคยกำชับไว้ว่าต้องระมัดระวังความสัมพันธ์เอาไว้ได้สถานะสำคัญ2อย่างพร้อมกันอย่าบอกนะว่านายก็รับภารกิจ turn อาชีพ5ดาวน่ะก็มังนะเธอก็เป็น VIP ของวิหารเทพอย่างนั้นเหรอถ้าก่อนจะถึง turn 4ก็ยังใช่อยู่หรอกตอนนั้นต้องระดมความช่วยเหลือทั้งศาลาพอวิเดนถึงผ่าน turn ที่3มาแบบหวุดหวิดแต่เจ้านี่ทำได้ด้วยตัวเองแถมยังดูชิลมากๆอีกนี่มันเรื่องบ้าอะไรกันเนี่ยงั้นเธอก็คงสำเนียกได้ถึงความเจ๋งของฉันละสินะถ้าเกิดไม่มีเรื่องอื่นก็ไปได้แล้วขออนุญาตไม่ส่งนะชี้ พวกเรากลับครับ อ้าวแค่นี้เนี่ยนะก็ใช่นะสิหรือแกจะจี้ชิงทรัพย์ VIP ของวิหารเทพร้อยพวกเขามาฉิงกบาลล่ะไม่ครับคุณหนูตัดสินใจได้ยอดเยี่ยมแล้วเป็นคุณหนูใหญ่ของศาลาพอวิเดนแล้วยังไงเล่าสูงกว่าใครอย่างนั้นเหรอรอฉันปราบปรามมังกรดำเสร็จก่อนเถอะดูสิว่าเธอจะยังซ่าออกไหม5 ดาวภารกิจ turn 3ภารกิจเลื่อนระดับอาชีพนักรบเวทพิสูจน์ศักยภาพเวทและพลัง 1. เวทผีกินคนในเคหะที่พังทลายสิ้นสุด 2. พลังมังกรดินหินผาณเทือกเขาฮวงหลิงเราดำเนินการเรื่องของยายนี่ไว้ค่อยว่ากันทีหลังไปฆ่ามังกรดินก่อนเสร็จแล้วจะได้ทำภารกิจลับต่อ ทางเขาฮวงหลิงทางเข้าแนวผาตัดบอสมังกรดินหินผาสถานะคงอยู่ค่าชีวิตที่เหลือ 100% ใช้ได้เหมือนจะยังไม่มีใครมาโจมตีแฮะเป็นเพราะว่าคุณหนูใหญ่สั่งล่วงหน้าให้พวกเรามาจองสิทธิ์ท้าทายไว้นะครับเรื่องง่ายๆพวกเราจัดการให้ทันทีเลย ถึงระดับมันจะต่ำไปหน่อยแต่อย่างน้อยก็เป็นบอสเผ่ามังกรที่หายากใช้มันเป็นตัวฝึกมือก่อนก็แล้วกัน คุณหนูครับอย่าเพิ่งแซงคิวนะครับรอคิวแรกก่อนครับอะไรนะ สายตาเย็นชายเยือกเดี๋ยวนะ แล้วข้าผิดอะไรกันทำไมต้องมองเย็นชามาใส่ฉันด้วย นี่เหลวไหล รู้ตัวหรือเปล่าว่าแกกำลังคุยอยู่กับใครน่ะ พวกเราจองคิวไว้นานแล้ว มันจะมีทีมไหนมาก่อนอีกเล่า พี่หลิวใจเย็นๆ ผมเป็นแค่พนักงานธรรมดา ไม่กล้าขัดใจพวกพี่ๆอยู่แล้ว แต่เขาดันมีสิทธิพิเศษของ VIP วิหารเทพแทรกคิวมาอยู่ข้างหน้าคิวของพวกพี่น่ะ ระบบมันก็ขึ้นโชว์ว่าอย่างนั้น ผมจะทำอะไรได้เล่า หา เอ็งว่าอะไรนะ เป็นแค่พนักงานธรรมดากล้าขวางทางฉันอย่างนั้นเหรอ เปลี่ยนคนซะก็จบเรื่อง หลีกทางหน่อยพี่น้อง พระเอกอย่างฉันจะรีบเคลียร์รีบไปน่ะเฮ้อ แล้วทำไมฉันจะต้องมาเจอยายนี่อีกแล้วล่ะ